เมื่อเช้าที่มายังไม่ได้ถอนหญ้าตอนนี้เสือถอนหญ้าออกหมดแล้วเสร็จแล้วก็สับใช้จอบสับคันนาเพื่อที่จะ ไม่ให้หญ้า ลงไปในแปลงนานะครับก็คือสับแบบนี้แล้วก็เราก็จะได้มูลดินก้อนดินแบบนี้ บริเวณข้างคันนาเนาะข้างคันนาเสร็จแล้วเราก็ย่ำย่ำให้จะย่ำย่ำหญ้าย่ำดินให้ลง แน่นลงไปอะไรประมาณนี้แล้วก็เราจะได้ปักดำต้นข้าวลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมการที่เราสับแบบนี้ก็คือหนึ่งคือ ป้องกันวัชพืชที่จะลงไปในแปลงนาสองก็คือทำให้ ทำให้เราได้มูลดิน คันนานี่คือสวยงามเป็นการตกแต่งคันนาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีทักทายยามเช้าครับเพื่อนๆคุณผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ แจ๊คบ้านไร่ไชยคำพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมา ที่ทุ่งนาครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับผมเช้าวันนี้คือเรามานาก็คือแบบ มาดูไร่ดูนาตามปกติในช่วงฤดูการทำนานะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่เรามานาคือเราต้องสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือตอนที่มานาเนาะ สะพายจอบมา จอบขุดดินแล้วก็ นี่ฮะเคียว เคียวมีด้ามด้วยเนื่องจากว่าคือเคียวมีด้ามเอามาทำอะไรก็คือเคียวมีด้ามก็เอามา เราเดินบนคันนาก็คือแบบคันนาในที่หญ้ายาวก็คือหญ้ารกก็คือเราก็ต้อง ก็ต้องถางท่านผู้ชมครับต้องถาง ต้องใช้เคียวนี่แหละที่มีด้ามมายาวตวัดไปคือทำให้หญ้าเนี่ย หญ้านี่คือขาดเราไม่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะฮะจริงๆแล้วเครื่องตัดหญ้าเราก็มี แต่เผอิญว่าเราไม่ใช้เนาะเราคือแบบเออเราไม่ได้เราไม่ได้ตัดทีเดียววันเดียวอะไรประมาณนี้เรามานาทุกวันแล้วก็คือถือมาด้วยอะไรเงี้ยสะพายมาด้วยนะครับท่านผู้ชม เอ่อก็คือวันนี้คือจะซ่อมข้าวให้แล้วเสร็จก็คือแบบเนี้ยวันนี้วันหยุดวันวันเสาร์อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่หยุดนะ <laughs> ไม่ได้หยุดไม่หยุดหยุดนะครับท่านผู้ชมเอ่อเสร็จจากนาก็ต้องไปสวนอะไรประมาณนี้ครับเอ่อที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือที่ที่ทำมาเมื่อวานคือปักดำมาเมื่อวานเผอิญว่าเมื่อเมื่อคืนฝนตกมาท่านผู้ชมครับ เอ่อฝนตกมาคือแบบเอ่อปีนี้เราทำนาหวานเนาะเราทำนาหวานก็ก็ข้าวขึ้นมาคือแบบอืมก็ก็พอก็พอใจระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือแบบแต่มีที่ที่ตรงที่เราจะต้องซ่อมเนื่องจากว่าคือตรงเนี้ยนาแปลงนี้คือ นาแปลงนี้คือเขาเขาเป็นนาน้ำซับเนาะเป็นนาน้ำซับหมายถึงว่าคือน้ำไม่เคยแห้งเลยตลอดฤดูแล้งก็ไม่แห้งท่านผู้ชม ตลอดฤดูแล้งก็ไม่แห้งนะครับก็คือแบบมีน้ำขังตลอดเวลาคือเพราะนั้นคือตรงที่เราทำนาหวานเราต้องการ ตอนที่เราหว่านข้าวนี้เราต้องการคือแบบความแห้งๆใช่ไหมครับก็คือแห้งๆแบบเนี้ยคือแบบ ตรงไหนที่แห้งก็คือเห็นไหมต้นข้าวก็คืองอกขึ้นมาได้แต่ว่าตรงไหนที่เราหว่านไปแล้วที่มีน้ำก็คือแบบมันไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้คือเมล็ดข้าวเน่าเสีย เราก็เลยต้องคือแบบก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเนาะคือแบบรอให้ เราให้ต้นข้าวที่เราหว่านไปขีดงอกขึ้นมายาวพอที่จะถอนได้แล้วก็คือเนี่ยท่านผู้ชมครับ ถอนมาปักดำแบบนี้เลยถอนมาปักดำเสร็จแล้วได้ข้าวโอ้ยังดีเลย ยังงามเลยนะครับท่านผู้ชมเอ่อเช้าวันนี้คือแบบอากาศดีมากท่านผู้ชมบนท้องฟ้านู่นนะฮะครึ้มๆอะไรเงี้ยเหมาะมากสำหรับที่จะเข้าไปถอนต้นกล้าแบบในนาข้าวแบบเนี้ยตรงที่ไหนที่หนาๆอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ถอนออกมาเสร็จแล้วก็คือแบบอืม เอามาปักดำซ่อมแซมแบบนี้ทำให้ทำให้ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเอ่อก่อนอื่นก่อนที่เราจะก่อนอื่นก่อนที่เราจะนี่เนาะก่อนที่เราจะเอ่อทำการปักดำลงไปแบบนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ย เอ่อเราก็คือนี่เลยครับท่านผู้ชมครับคือเราต้องคือแบบ เอ่อทำอะไรคือแบบถอนหญ้าครับด่าหญ้าก่อนใช้เคียวของเราที่ถือมานี่แหละครับท่านผู้ชม เอ่อด่าหญ้าบนคันนาก่อนเสร็จแล้วก็คือลงไปถอนหญ้าถอนหญ้าแบบนี้ครับถอนหญ้าเขียวที่ที่อยู่ที่เขาได้น้ำแล้วก็ที่เขางอกงามก่อนก่อนข้าวอะไรประมาณนี้ เราถอนมาเลยท่านผู้ชมครับถอนมาทิ้งไว้บนคันนาให้เขาแห้งเสร็จแล้วก็ เราค่อยเราค่อยปักดำเนาะเราค่อยปักดำแล้วก็ถอนต้นกล้ามาปักดำเลย เห็นไหมครับก็ถ้าทำแบบนี้แล้วถ้าช่วงนี้คือถ้าทำแบบนี้ได้แล้วยิ่งดีเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้คือน้ำฝนยังไม่มาน้ำยังไม่มาเยอะเอ่อเพราะนั้นคือถ้าเราปักไปตอนนี้ ถ้าเราปักปักต้นกล้าปักต้นข้าวไปตอนนี้คือท่านผู้ชมเอ่อก็คือปูก็ยังไม่มาหอยก็ยังไม่มาใช่ไหมครับ เอ่อก็คือแบบต้นข้าวก็คือเจริญงอกงามเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเมื่อวานตอนช่วงเช้าๆแบบนี้แหละที่เราที่เรามาปักเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นต้นข้าวแล้วพอใจมากเลยไหม <laughs> เออเห็นต้นข้าวแล้วพอใจมากท่านผู้ชมครับเห็นไหมเวลาเราเวลาเราปักไปแล้วคือแบบโอ้ยต้นข้าวงามมากเลยท่านผู้ชมครับ อ่าต้นข้าวนี่คือเจริญงอกงามมากเลยคือแบบโอ้โห เอ่อแบบนี้คือถ้าเขา ถ้าเขาเกิดออกออกช่วงที่เขาออกรวงมานี่คือแบบเอ่อถ้าเราปักดำได้แบบนี้แล้วเอ่อเต็มพื้นที่นี่โอ้โหพอใจมากเลยเห็นไหมเราเราก็คือใช้ความ ความขยันความปราณีตหมายถึงว่าคืออย่าให้เวียนว่างอะไรประมาณนี้อย่าให้อะไรว่างคืออย่าให้เวลาเราว่างหรือเปล่าหรือว่าอย่าให้นาเราว่าง <laughs> ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมตรงไหนที่แบบเอ่อตรงไหนที่แบบว่างๆแบบนี้แล้วก็คือถอนต้นกล้าแล้วไปไปปักดำได้เลยเนื่องจากว่าคือเมื่อคืนฝนตกมาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเอ่อฝนตกมาแล้วก็คือแบบมีความชื้นอยู่แล้วเราปักลงไปคือต้นกล้าก็ไม่ก็ไม่เหี่ยวไม่เฉาเนาะไม่เหี่ยวไม่เฉาเพราะว่าคือมันมีความชื้นอยู่แล้วประกอบกับ ประกอบกับวันนี้คือท้องฟ้าแบบเป็นใจมากเลยหมายถึงว่าคือไม่มีแสงแดดอะไรประมาณนี้ก็ก็เป็นโอกาสดีของสำหรับเกษตรกรนะครับท่านผู้ชมครับที่ที่จะ ขยันคือมีความปราณีตหมายถึงว่าคืออย่าให้นาว่างอะไรเงี้ยอย่าให้ตัวเราว่างอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เออก็คือแบบจะได้จะได้ข้าวเต็มนาอะไรประมาณนี้อ่านี่เห็นไหมครับว่าวิธีวิธีการดูแลนาก็เหมือนกับวิธีการดูแลสวนพืชสวนของเราเช่นเดียวกันท่านผู้ชมเห็นไหมฮะก็ก็ทำลักษณะแบบนี้เนาะก็คือมาทุกเช้าก่อนที่จะข้าวจะ เอ่อตั้งท้องออกรวงอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเราขยันทำหมายถึงว่ามาทุกวันอะไรประมาณนี้ มาทุกวันก็คือแบบข้าวในนาเราก็คือจะเจริญงอกงามอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยฮะก็คือแบบ ในช่วงวันหยุดหรือไม่ก็ช่วง ช่วงวันหยุดเราก็มาได้เนาะประมาณนี้ช่วงวันหยุดเราก็มาได้คือแบบเอ่อช่วงไหนที่เช้าเช้าส่วนมากเช้าก็คือเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะเช้าเช้าก็จะออกไปไร่ไปนาก่อนอะไรเงี้ยในช่วงฤดูการทำนาอะไรประมาณนี้ครับถ้าเราทำได้แบบนี้แล้ว ก็มีมีอยู่มีกินเนาะหนึ่งหนึ่งในนั้นคือเอ่อยืมบอกท่านผู้ชมไว้ว่าคือแบบนาแปลงนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่มีไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าคือเป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยคือเพราะว่าดินดีแล้วก็เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยทุกๆปีก็ไม่ใส่ปุ๋ยไม่เคยซื้อปุ๋ยเลยท่านผู้ชมครับนาประมาณสักเอ่อสิบไร่นะฮะท่านผู้ชมครับเอ่อที่เหลือเป็นทำนาประมาณสิบไร่ตรงหัวไร่ปลายนาก็ ก็มีด้วยนะฮะท่านผู้ชมก็ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับก็ก็เหลือกินนะท่านผู้ชมครับเหลือกินนะครับข้าวเก่าก็ยังก็ยังไม่ได้กินเลย <laughs> แล้วก็ก็ทำเผื่อไปอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ไม่ต้องขายไม่ต้องอะไรคือแบบทำเผื่อไปให้ลูกให้หลานกินเนาะประมาณนี้ครับผมอืมเช้าวันนี้ก็เลยนำความภูมิใจความภูมิใจที่บอกว่าคือฝนตกมาแล้วก็มีความชุ่มชื้น มาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมฮะถ้าเราถืออุปกรณ์มาถือเคี้ยวมาถือจอบมาแล้วก็ได้ประโยชน์มากมายเลยมากักเก็บน้ำเอ่ยมาดายหญ้าเอ่ยบนคันนาอะไรประมาณนี้เวลาเราเดินจะได้เดินสะดวกนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ วัชพืชเอ่ยถ้าเรามีแล้วคือลงไปลงไปถอนวัชพืชอะไรประมาณนี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกทุกท่านที่ ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าที่สวนนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ